หลาย ๆ คนถามบอกว่าใช้อะไรผิวถึงใส ทาแล้วบอกว่าคือไม่วอกติดเบาะไม่วอกติดแบบว่ากำแพงติดเสื้ออุ๊ยอันนี้เนี่ยบอกได้เลยอันนี้ความลับนะ เพราะว่าพริตตี้คนไหนก็ใช้จริง ๆ รวมถึงแบบว่าสาว ๆ คนไหนเขาก็ใช้นี่เลยนี่นี่นี่เป็น body serum จากทาง Neogen ทีแรกนะ ก็ไม่เชื่อหรอกลองดูนะ บีบมานิดนึง แค่นิดเดียวนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ถูเลย แล้วก็มาลองทาดู นี่ ทาให้ดูข้างเดียว หลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าเคยแบบเจอแบบโอ้โหเป็นคราบเหนียวๆ อันนี้ไม่เหนียวเลยนะ ทาเหมือนโลชั่นปกติทั่วไปเลยอะแต่ว่า หอมด้วยอะแล้วก็ขาวด้วยอะไม่เชื่อลองลองดูกัน เห็นปะขาวเนียนใส นี่พูดจริง ๆ นะ ขาวใสเนี่ยเหมือนกับบอกว่าเห็นเส้นเลือดเลยอะผิวมันผ่องขนาดเนี้ย มีทั้งแบบคอลลาเจน มีทั้งแบบกลูตาไทโอน แล้วก็ยังมีผงไข่มุกอีกต่างหากเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวคนไหนอยากจะผิวสวยผิวใส โดยไม่ต้องฉีด ไม่ต้องไปพึ่งบอกว่าพวก บี บีครีมขาววอกอุ้ยไม่สวยหรอกค่ะ อย่าลืมนะคะกับบอดี้เซรั่มจากทาง Neogen ค่ะ